โอ้โห ทุกคนคนไทยเก่งขนาดนี้เลยเหรอทุกคนสร้างสะพาน ได้อลังการมากทุกคน การสร้างการสานี้ต้องยกให้ประเทศไทยจริงๆทุกคน โอ้โห สร้างได้ยังไงทุกคนสะพานที่ไม่ต้องใช้เสาตอมอในกลางแม่น้ำเลยทุกคนใช้แค่สายเคเบิล ขึงสะพานไว้ทุกคน โอ้โห และที่สำคัญสะพานคือได้มาตรฐาน นี่แหละคือคนไทยเนาะบอกได้เลยว่าคนไทยนี่เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอการ สร้างสะพานหรือว่าเจ็ดสะพานที่ประเทศไทยมีเนาะซึ่งเป็นสายเคเบิล เป็นสะพานที่ขึง โดยไม่ใช้เสาตอมอเลยสักเสาเนาะพี่น้องในแม่น้ำมาดูมาชมด้วยกันเนาะ สบายดีสบายดีเด้อจาก พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ามาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องรัฐจะพา พี พี เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมทุกคนความอลังการ ความรู้ความสามารถของคนไทย ที่ อ่า ทำให้เราเห็นทุกคนศักยภาพที่คนไทยมีเนาะการสร้างการสาการพัฒนาเนาะบ้านเมือง คือต้องยกให้คนไทยจริงๆทุกคน คือเขาสร้างได้ยังไงทุกคนสะพาน สะพานที่ข้ามแม่น้ำโดยที่ไม่ต้องใช้ ใช้เสาตอมอ ในแม่น้ำเลยสักเสาทุกคนใช้แค่เพียงสายเคเบิล ขึงไว้ทุกคนป๊าดพี่น้องเห็นแหละอ่อนซ้อนนี่แหละคือคนไทยเนาะวิศวกรของฝั่งไทยนี่ก็ยอมรับเลยว่า เก่งจริงๆทุกคนที่สามารถสร้างสะพานได้อลังการขนาดนี้พี่น้องมาเบิ่งมาชมด้วยกันเนาะว่าเจ็ดสะพานที่ เป็นสะพานที่ใช้ อ่า สายเคเบิลขึงไว้ทุกคนว่าจะอลังการขนาดไหนพี่น้องมาเบิ่งมาชมด้วยกันเนาะ
สะพาน เพราะสายเคเบิลจะต้องทำหน้าที่รับน้ำหนักและสร้างสมดุลของสะพาน โดยมีหลักการคือ ตัวสะพานแต่ละช่วงจะถูกยึดกับสายเคเบิลสลิงขนาดใหญ่ และปลายอีกด้านหนึ่งของสายเคเบิลจะยึดกับเสาขึงหลักของสะพาน ที่จะมีเสาตั้งแต่หนึ่งต้นขึ้นไป ซึ่งน้ำหนักของสะพานจะถูกถ่ายไปที่สายเคเบิลสลิงขนาดใหญ่ และส่งถ่ายต่อให้กับเสาขึงของสะพานที่ยึดกับเสาตอม่อที่อยู่บนฝั่ง ทำให้การสร้างสะพานแบบขึงนี้ ไม่ต้องมีเสาตอม่อด้านล่างที่อยู่กลางแม่น้ำเพื่อรองรับโครงสร้างของสะพาน ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หรือสะพานข้ามแม่น้ำใหญ่ๆ จึงใช้การก่อสร้างในรูปแบบสะพานขึงเป็นส่วนใหญ่ คำตอบก็คือ สะพานขึงเป็นที่นิยมและเหมาะกับสะพานที่ต้องการความกว้างของสะพานในช่วงกลางแม่น้ำเป็นระยะทางมากๆ และมีลักษณะพิเศษคือ สะพานขึงจะไม่มีเสาตอม่อหรือโครงสร้างใดๆด้านล่างที่อยู่กลางแม่น้ำแต่จะเอาไปไว้บนฝั่งแทนทำให้ไม่กีดขวางการจราจรทางน้ำซึ่งเหมาะกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะมีเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ๆผ่านตลอด และไม่กีดขวางการไหลของแม่น้ำอีกด้วย คราวนี้เรามาดูสะพานขึงในประเทศไทยว่าอยู่ที่ไหนบ้าง เริ่มต้นด้วยสะพานขึงที่สร้างเป็นสะพานแรกของประเทศไทยคือสะพานพระรามเก้า สะพานพระรามเก้าเป็นสะพานเสาขึงระนาบเดี่ยวแห่งแรกของประเทศไทย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานชื่อว่าสะพานพระรามเก้า เพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ สะพานพระรามเก้าเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนเฉลิมมหานครสายดาวคะนองท่าเรือช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มีลักษณะเป็นสะพานขึงระนาบเดี่ยวชนิด Single Plane Fan Type Cable Stay Bridge โดยใช้สายเคเบิลขนาดใหญ่ยึดกับตัวสะพานเพื่อรองรับน้ำหนักของตัวสะพาน โดยขึงเป็นระนาบเดี่ยวและยึดไว้กับเสาสูงหรือเสาไพลอนของสะพาน ซึ่งเสานี้จะทำหน้าที่ยึดและรับแรงดึงจากสายเคเบิลแล้วถ่ายน้ำหนักลงสู่เสาตอม่อที่อยู่บนฝั่ง ตัวสะพานยาว เจ็ดร้อยแปดสิบสอง เมตร มีช่วงกลางยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตร มีความกว้างช่วงถนนของสะพาน สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม เมตร มีสายเคเบิลขึงเป็นแบบระนาบเดี่ยว Single Plane จำนวนฝั่งละ สิบเจ็ด คู่ มีเสาตอม่อฝั่งละ สี่ ต้น เสาขึงเคเบิลหรือเสาไพลอนตั้งอยู่บนตอม่อริมน้ำสูง แปดสิบเจ็ด เมตร ท้องสะพาน สูงจากระดับน้ำสูงสุด สี่สิบเอ็ด เมตร เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยมีกิจกรรมวิ่งลอยฟ้าในวันที่ทำพิธีเปิดด้วย สอง สะพานพระรามแปด สะพานพระรามแปด เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้กรุงเทพมหานคร ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง เพื่อบรรเทาการจราจรบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และรองรับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรี รวมถึงเป็นจุดเชื่อมต่อโครงการพระราชดำริ สะพานพระรามแปด มีรูปแบบโดดเด่นสวยงาม เพราะได้ออกแบบเป็นสะพานขึงแบบอสมมาตรเปิ้ลสามระนาบข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งหมายความว่ามีเสาสะพานขนาดใหญ่สูงจากพื้นดินถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร เป็นเสาหลักเสาเดียวอยู่บนฝั่งธนบุรี และมีเสารับน้ำหนักอีกหนึ่งต้นอยู่บนฝั่งพระนคร จึงไม่มีเสารับน้ำหนักตั้งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา และขึงด้วยเคเบิลระนาบคู่บริเวณตัวสะพานเมนบริดจจำนวน ยี่สิบแปด คู่ และอีกฝั่งหนึ่งของเสาขึงด้วยเคเบิลระนาบเดี่ยวช่วงหลังสะพาน back span จำนวน ยี่สิบแปด เคเบิลขึงยึดรั้งกับโครงสร้างยึดเสาสะพานบนฝั่งธนบุรี สะพานพระรามแปด มีความยาวรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร มีความสูงเท่ากับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ความยาวสะพานหลักช่วงข้ามแม่น้ำ สามร้อย เมตร ความยาวสะพานช่วงที่ยึดบนบก หนึ่งร้อย เมตร และความยาวสะพานช่วงโครงสร้างยึดเสา เจ็ดสิบห้า เมตร จุดเด่นของสะพานพระรามแปดนี้คือ ที่ปลายยอดบนสุดของเสาหลักยึดสายเคเบิลของตัวสะพาน จะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครได้ โดยจะมีลิฟต์ขึ้นไปถึงยอดบนสุดของเสา สะพานพระรามแปดเป็นสะพานขึงแบบอสมมาตรที่ยาวติดอันดับที่ ห้า ของโลก เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สาม สะพานภูมิพล สะพานภูมิพล หรือเดิมชื่อสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาของถนนวงแหวนอุตสาหกรรม เชื่อมระหว่างถนนพระรามที่สาม ถนนสุขสวัสดิ์ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย และถนนกาญจนาภิเษก สาเหตุที่เลือกรูปแบบสะพานขึงเนื่องมาจากข้อกำหนดที่ว่า ตัวสะพานต้องสูงกว่าระดับน้ำไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เมตร เพื่อให้เรือบรรทุกหรือเรือขนส่งสินค้าสามารถแล่นลอดผ่านได้ ลักษณะโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมของตัวสะพาน จะมีรูปร่างเพรียว เพื่อใช้งบในการลงทุนก่อสร้างให้น้อยที่สุด และสถาปนิกยังได้ออกแบบให้พื้นที่ระหว่างสะพานทั้งสองช่วง มีลักษณะคล้ายกับพระธรรมรงค์หรือหัวแหวน ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โดยมีพระราชประสงค์ให้สร้างถนนวงแหวนอุตสาหกรรมสำหรับรองรับรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ในเส้นทางเชื่อมโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการกับท่าเรือคลองเตย สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วขึ้น อีกทั้งเพื่อมีให้รถบรรทุกเหล่านี้วิ่งเข้าไปยังตัวเมืองชุมชน หรือทิศทางอื่นๆที่การจราจรแออัดทำให้ปัญหาจราจรบรรเทาลงได้ สะพานภูมิพล มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สะพานภูมิพล จะแบ่งออกเป็นสองสะพานคือ สะพานภูมิพลหนึ่ง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านเหนือ เชื่อมระหว่างแขวงบางโพงพางเขตยานาวา กรุงเทพมหานคร กับตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นสะพานขึงเคเบิลคู่ขนาดกว้าง เจ็ด ช่องจราจร ประกอบด้วยเสาสูงจำนวน สอง ต้น ความยาวสะพานทั้งหมด เจ็ดร้อยสอง เมตร และความยาวสะพานช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สามร้อยยี่สิบหก เมตร เป็นโครงสร้างประกอบระหว่างคอนกรีตและเหล็ก และความยาวตัวสะพานในช่วงด้านหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร เป็นโครงสร้างแบบคอนกรีตอัดแรง ความสูงจากระดับน้ำสูงสุดที่กึ่งกลางสะพานประมาณ ห้าสิบ เมตร เพื่อให้เรือบรรทุกหรือเรือขนส่งสินค้าสามารถแล่นลอดผ่านได้ คราวนี้เรามาชมรายละเอียดของสะพานภูมิพลสองกันบ้างครับ สะพานภูมิพลสอง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านใต้ ซึ่งต่อเนื่องมาจากสะพานภูมิพลหนึ่งที่อยู่ทางด้านเหนืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จะเชื่อมระหว่างตำบลทรงขนองกับตำบลบางหญ้าแพรก ลักษณะเป็นสะพานขึงเคเบิลคู่ขนาดถนนกว้างเจ็ดช่องจราจร ที่ประกอบด้วยเสาสูงจำนวนสองต้น ความยาวสะพานทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสอง เมตร และความยาวช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สามร้อยเก้าสิบแปด เมตร เป็นโครงสร้างประกอบระหว่างคอนกรีตและเหล็ก และความยาวตัวสะพานในช่วงด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร จะเป็นโครงสร้างแบบคอนกรีตอัดแรง ความสูงจากระดับน้ำสูงสุดที่กึ่งกลางสะพานประมาณ ห้าสิบ เมตร เพื่อให้เรือบรรทุก หรือเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ๆ ที่มาจากปากแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถลอดผ่านเพื่อเข้าสู่ท่าเรือคลองเตยได้ มาถึงสะพานขึงสะพานที่สี่กันครับ คือ สะพานกาญจนาภิเษก เป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นส่วนหนึ่งของถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า ช่วงทางพิเศษสายบางพลี สุขสวัสดิ์ ลักษณะการก่อสร้างเป็นสะพานขึงระนาบคู่ ขนาด หก ช่องจราจร ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างท้องที่ตำบลบางจาก เขตเทศบาลเมืองลัดหลวง กับตำบลบางหัวเสือ เขตเทศบาลตำบลสามโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล ห้าสิบสอง เมตร ทำให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ๆ สามารถลอดผ่านได้ และมีความยาวช่วงกลางแม่น้ำ ห้าร้อย เมตร ซึ่งถือว่าเป็นสะพานขึงที่มีช่วงกลางแม่น้ำยาวที่สุดในประเทศไทย และถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีเสายึดเคเบิลที่สูงที่สุดในประเทศไทย และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเสามีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหก เมตร และมีรูปร่างคล้ายตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว เอ ที่ยอดหอสูงบนเสาขึงทั้งสองฝั่ง สร้างเป็นรูปทรงยอดปราสาทสีทอง เป็นการแสดงถึงการยินดีต้อนรับเรือทั้งหมดที่สัญจรจากอ่าวไทย ผ่านเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่กรุงเทพมหานคร นับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นสวยงามของสะพานนี้ สะพานกาญจนาภิเษกเปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปเรามาดูสะพานขึงสะพานที่ห้าที่เป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานล่าสุดและเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว นั่นคือ สะพานขึงคู่ขนานสะพานพระรามเก้าที่สร้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสุดท้ายของโครงการทางพิเศษทางด่วนสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ก่อสร้างเป็นสะพานขึงเสาคู่ Double Pylon Cable Stay Bridge เป็นสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของประเทศไทยสร้างขนานกับสะพานพระรามเก้าเดิม มีความกว้างประมาณ สี่สิบสอง เมตร ขนาด แปด ช่องจราจร ถือเป็นสะพานที่มีช่วงกว้างของถนนกว้างที่สุดในประเทศไทย โดยมีความยาวช่วงกลางสะพาน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ความยาวของสะพานทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่สิบเอ็ด เมตร ซึ่งสูงเท่ากับสะพานพระรามเก้าเดิม และมีเสายึดสายเคเบิลสูง แปดสิบเจ็ด เมตร โดยมีการออกแบบตัวสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้านี้ให้มีรูปแบบคล้ายกับสะพานพระรามเก้าเดิม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเสาขึงเคเบิล ความสูงของเสา จำนวนของสายเคเบิล รวมถึงตำแหน่งยึดของสายเคเบิลทั้งหมดกับตัวสะพาน จะออกแบบให้เหมือนกับสะพานพระรามเก้าเดิม และจะอยู่ในแนวเดียวกันกับสะพานพระรามเก้า ซึ่งถ้าหากมองจากด้านข้าง จะเห็นตัวสะพาน เสา และสายเคเบิลของทั้งสองสะพานอยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมด ซึ่งถ้ามองภาพรวมของทั้งสองสะพานแล้ว จะมองคล้ายกับเป็นสะพานขึงสะพานเดียวกัน เป็นสะพานขึงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ปัจจุบัน สะพานขึงคู่ขนานสะพานพระรามเก้าแห่งใหม่นี้ ยังไม่มีชื่อสะพานอย่างเป็นทางการ ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้พิจารณาให้เป็น โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พร้อมทั้งได้ขอพระราชทานชื่อสะพาน เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ โดยสะพานได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งรอการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการต่อไป มาถึงสะพานขึงที่หก เป็นสะพานขึงที่สร้างไว้สำหรับรถวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นคือ สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตอำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เชื่อมพื้นที่ตำบลสวนใหญ่ฝั่งตะวันออก กับตำบลบางสีเมืองฝั่งตะวันตก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานชื่อสะพานแห่งนี้ว่า สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ซึ่งมีความหมายว่าสะพานที่เป็นอนุสรณ์ถึง พระบาทสมเด็จพระปรมาธิวรเศรษฐมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม เพราะด้วยสะพานแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระอัยกา พระอัยกี และพระราชชนนี ซึ่งมีนิวาสถานเดิมอยู่ณบริเวณนั้น สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์มีขนาด หก ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้า เมตร มีความยาวสะพานทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ เมตร และความยาวช่วงกลางสะพานระหว่างตอม่อ สองร้อย เมตร ช่วงข้างสะพานยาวด้านละ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร มีเสาไพลอนใหญ่เป็นเสาคอนกรีตสองต้น สูงจากพื้นสะพานจนถึงยอดประดับประมาณ สี่สิบห้า เมตร ซึ่งเสาแต่ละต้นจะขึงยึดสายเคเบิลไว้ สิบสอง คู่ มีตอม่อซึ่งเป็นที่ตั้งเสาใหญ่ตั้งอยู่ในน้ำหนึ่งตอม่อ และอยู่บนบกริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำอีกหนึ่งตอม่อ มีช่องลอดใต้สะพานสำหรับการสัญจรทางน้ำกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สูง ห้าจุดหก เมตร โครงสร้างของสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์เป็นสะพานคานขึงแบบ Extradosed Prestressed Concrete Bridge ซึ่งมีลักษณะผสมระหว่างสะพานเคเบิลขึงกับสะพานคานคอนกรีตอัดแรง ถือเป็นสะพานแรกในประเทศไทยที่สร้างด้วยระบบคานขึงนี้
โอ้โห พี่น้องยอมรับจริงๆเลยวิศวกรทางฝั่งไทยนี่เก่งจริงๆในด้านการสร้างโครงสร้างต่างๆกว่าที่จะเป็นสะพานได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยทุกคนต้องมีการวางแผนต้องมีการอ่าทำรายละเอียดโครงสร้างว่าต้องทำยังไงเนาะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันสมองของคนไทยนี่คือไปไกลระดับโลกจริงๆกว่าที่จะสร้างสะพานได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยทุกคนและที่สำคัญยังเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่ถือว่าแม่น้ำก็ใหญ่อยู่นะทุกคน คือเขาจะใช้เทคโนโลยีหรือว่าความคิดความพัฒนาเนาะมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันสร้างสะพานโดยที่ไม่ต้องต้องใช้เสาตอมอยึดในกลางแม่น้ำเขาจะใช้เป็นสายเคเบิลขึงสะพานไว้ทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้โหสุดจริงๆเนาะคือการสร้างการสานนี่ก็บอกได้เลยว่ามูลค่ามหาศาลแน่นอนทุกคน แต่ละที่แต่ละสะพานเนาะก็คือน้องรัฐพาพี่ เอฟ ซี มาดูมาชมนั่นแหละทุกคนเจ็ดสะพานที่ประเทศไทยใช้สายเคเบิลสร้างโดยที่ไม่ใช้ตอมอเลยทุกคน เห็นแล้วแบบชื่นชมจริงๆทุกคนสุดยอดจริงๆประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนการสร้างตึกอาคารต่างๆคือยอมรับจริงๆว่าวิศวกรทางฝั่งไทยนี่เขาเก่งจริงๆเนาะบอกได้เลยว่าความรู้ความสามารถนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเนาะบอกได้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆทุกคนคือเราจะเห็นเลยว่าศักยภาพที่ผ่านมาเนาะที่ประเทศไทยทำให้เราเห็นทำให้เราดูว่าประเทศไทยเขามีดีขนาดไหนเนาะพี่น้องเอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูมาชมทุกคนสะพานที่ประเทศไทยสร้างโดยที่ไม่ใช้เสาตอมอนะทุกคนเห็นแล้วแบบอึ้งมากน้องรัฐยังอึ้งเลยว่าประเทศไทยเขาสร้างได้ยังไงทุกคนสร้างได้อลังการจริงๆเนาะสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน